สวัสดีครับผม ช่วงนี้ก็ รอรถยนต์เสร็จแล้วก็จะมีโครงการทำรถยนต์นะครับทำรถยนต์ ในแคปข้างหลังต้องเดินระบบสายไฟใหม่ลำโพงทำไม้อะไรใหม่เพียบเลย นี่ผมจะจัดการเจ้าแก่ของผม Honda Dream 125 นะครับ เจ้าแก่ตัวนี้ ซื้อมา ปี 45 ณ ตอนนี้อายุของเขาคือ 21 ปี <laughs> เครื่องยนต์ยังใช้ได้ดีผมอยากจะทำสีเขาใหม่
ที่เห็นหลักๆก็คือ
ในตัวเล่มเนี่ย เป็นสีฟ้านะครับ เป็นฟ้าแบบฟ้าฟ้าเทา นะครับ ในตัวเล่ม แต่ผมจะเปลี่ยนสีหน่อยเป็นสีฟ้า สีฟ้าที่หาซื้อง่ายๆทำง่ายๆผมจะทำง่ายๆก็คือ เดี๋ยวอยากจะแกะชิ้นส่วน เขาที่เป็นไฟเบอร์ออกมาหมด แล้วมาทำการพ่นสีใหม่นะรถอายุ 21 ปีนะ อายุนี่ แก่กว่าลูกผมอีก <laughs> โอ้ย ลูกผมเพิ่ง 16 ปีเองลูกสาวรถคันนี้ซื้อก่อนลูกผมเกิด คือสภาพรถเนี่ยต่อทะเบียนอะไรได้นะฮะ แต่ก็คือนั่นแหละครับ ทรุดโทรมตามกาลเวลามากๆนี้ได้ถอดออกมา เยอะเลยครับหลายชิ้นแล้ว ดูสภาพดิครับท่าน นี่เลยเดี๋ยวโครงภายในเดี๋ยวล้างนะครับ ล้างผมจะล้างให้อย่างดีเลย เฮ้ยดูเลยครับ ไม่ต้องพูดถึงว่าสกปรกขนาดไหน โคตรโคตรเลย สนิมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะล้างล้างล้างแล้วเนี่ยคราบเห็ดคราบลาเดี๋ยวขัดหมดกับค่อยๆ ไม่ได้ทำไว้วันเดียวแต่นะ ผมว่าหลายวันแหละ ขัดกึดกึดแต่ด้านในเนี่ยผมไม่พ่นเลยนะครับ ด้านในไม่พ่น ด้านที่ไม่เห็นเนี่ยคืออยู่โครงในจะไม่พ่นสีขัดทำความสะอาดอย่างเดียวจะพ่นเฉพาะสีด้านนอก แล้วก็ body ของมันเนี่ยมัน เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะออกมาสวยขนาดไหน ตอนนี้กำลังถอดชิ้นส่วน นี่เลย ขาดมา หนึ่ง โอ้โหตอนนี้แข็ง โอ้แข็ง แข็ง แข็งมาก ตอนนี้ถอดออกมา ตามปริมาณนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะล้างนะครับ body ค่อยพ่นสีแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ เช แบตเตอรี่ยังใช้งานได้
นี่
<laughs> มีประโยชน์ครับผมซื้อมานานแล้วนะล้างเครื่องยนต์ของรถยนต์ เป็นน้ำยาล้างเครื่องยนต์ภายนอกนะเดี๋ยวผมไปล้าง body ของรถผสมแล้วนี่ครับ มีน้ำยาสำหรับล้างโดยเฉพาะอยู่แล้วนี่
จะไปร้าน
ผมลืมนะผมมีน้ำยาสำหรับล้างเครื่องยนต์อยู่แล้วเดี๋ยวผมเอามาล้างด้วยเลยเพราะมันไม่ได้กัดสีกัดเลยเดี๋ยวจัดกันเลยครับ ทำความสะอาดมันในทั่วๆทั้งคันเลยแล้วขัดทำความสะอาดเลยตัวไหนที่มันออกก็ทำความสะอาด เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนมันเสร็จอีกทีนะครับ
ก็
ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับเยอะเลยเยอะเลย สนิมนี่เอาจริงนะผมไม่ได้ขัดอะไรเยอะแยะนะครับเดี๋ยวก็ รอเขาแห้งแล้วก็ขัด พอเป็นพิธีแล้วกันเรื่องของสนิมแต่ไม่ได้ขัดให้เนียบ <laughs> ให้เรียบกริบเดี๋ยวผมจะดูว่าขัดเสร็จแล้ว เราจะ พ่นสีนะ ผมจะพ่นสีดำเคลือบ <coughs> ง่ายๆครับ สีดำพ่นเคลือบเลย ส่วนที่ผมอยากพ่นเนี่ย เดี๋ยวดูกันว่าผมจะทำอะไรได้บ้าง แต่อย่างน้อยคือขัดพวกมันเป็นคราบขุยสกปรกที่เกาะอยู่อะออกได้เยอะ เดี๋ยวก็ รอมันแห้งแล้วก็เอาแปรงขัดเคลือบอีกที อย่างน้อยๆคือเหลือแต่สนิมที่มีเนี่ยผมใช้ผงซักฟอกเลยครับในการขัดด้านในเนี่ยสกปรกมาก ด้านนอกไม่เป็นไรเท่าไหร่ด้านในสกปรกเดี๋ยวขัดเสร็จก็ตากไว้แห้งแล้วก็ลอกสติ๊กเกอร์แล้วก็ขัดไอ้กระดาษทรายแล้วทำสี คือ ทำความสะอาดอย่างเดียวอยู่แล้ว นะทำให้มันสะอาดหน่อยแค่นั้นเอง ไม่ได้ แต่ด้านนอกนะครับทำความสะอาดเสร็จขัด แล้วผมต้องลอกสติ๊กเกอร์ แล้วขัดกระดาษทราย เตรียมพื้นที่ ทำสี ของมันเก่าแล้วนะทำง่ายๆนะพ่นถึงจะขรุขระบ้างก็ไม่เป็นไร ขัดคราบสนิม เดี๋ยวก็ต้องลงกระดาษทรายสักนิดหน่อยก่อนจะพ่นทับ นะผมพ่นทับสนิมไปเลยแหละเดี๋ยวก็ขัดให้พอ เขาเรียกอะไรอ่ะพอ เดี๋ยวแห้งดีผมจะขัดให้มัน พอนั้นหน่อยแล้วก็พ่นทับ ตัวโครง body ของมัน น่าเป็นสีดำแล้วครับผม นะ ส่วนตัวนี้ก็หนักอยู่ตัวขัดฮะสติ๊กเกอร์ครับสติ๊กเกอร์ติด มันติดแน่นลอกยากเดี๋ยวขัดกับขัดแล้วลอกใหม่ทั้งหมด นะครับขัดร่องไปทั้งหมดตอนนี้คือได้แล้วคือการล้างสกปรกมากนะครับผม ด้วยความว่าเอาเป็น10 ปีหลังเนี่ยผมไม่ได้ ทำความสะอาดเขาเลย นะครับ body ภายในไม่มีปัญหานะครับล้างไป ไม่พ่นนะครับ body ภายในของเขาคือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วโอเคนะโอ้โหตอนแรกมันก็สกปรกสุดๆอะ แต่ได้ล้างแล้วโอเคเลย เหลือจะพ่นแต่เฉพาะ body มันนอกกับขอบมันนั่นเอง สี ตัวนี้เป็นสีฟ้าฟ้าอมเทาแต่ในเล่มทะเบียนผมเป็นสีฟ้า ผมก็จะพ่นเป็นสีฟ้า นะครับ ขัดแล้วก็พ่นเรื่อยๆ เอาแบบง่ายๆนะฮะไม่ได้ให้เรียบกริบแต่ก็คือพ่นขัดและพ่นสีใหม่แค่นั้นเอง มันจะได้ดู สะอาดสะอาด นะเดี๋ยวทำสีมันใหม่เลย นะ ง่ายๆกันเลยอย่างน้อยๆคือของเก่า21 ปี นะเดี๋ยวขัด และพ่น ด้วยความนี้ไม่ค่อยได้ล้าง นี่ล้างไปติดไหมนะ อ้าวใส่ดอกกุญแจปิดว่าทำไมหมุนไม่เดิน นั่นดอกกุญแจอีกลูกนึงมันของไอ้เจ้าตัวเล็กอันนี้ของเจ้าแก่ เห็นไหมไฟยังขึ้นอยู่ แต่ตอนนี้ไฟ เลี้ยวท้ายเราปลดไอ้ตัวไฟเลี้ยวหน้ามันออกมามันเลยไม่ติด ติดอยู่นะเห็นไหมฮะ กำลังไฟดีซ้ายขวาเบรก นะฮะเบรกติดนะครับผมนี่ ตัวของเบรกยังใช้งานได้ดีเบรกมือ นะฮะ เบรกมือยังใช้การได้เลย เครื่องยนต์ ไม่ได้ขี่หลายอาทิตย์แล้วครับ ผมให้เขาติดก่อน ด้วยความว่าผม2 อาทิตย์แล้วประมาณ2 อาทิตย์ใช่ผมขี่ตัว ไอ้นุ้ยสาวอยู่เนาะ แล้วลูกสาว ผมไม่ได้สตาร์ทก็เลย ดีนะเจ้าคุณย่าผมอะ ตัวของเจ้าแก่นี่ดีนะฮะ ตัดปั๊บติดปั๊บ เครื่องยนต์เนี่ยฮอนด้าผมว่าเขาดีจริงๆ ตัวนี้ เสียงแหวนเสียงอะไรดังอยู่แล้วอย่างนึงผมไม่รู้ว่าอะไรมันเสียแหละแต่มันเสียอยู่ นะครับแต่ไม่เป็นไร body นอกเยี่ยมสุดเลยฮะ โอเค นี่อีกหนึ่งขั้นตอนนะฮะ ก็เมื่อวานนะครับผมไม่ค่อยได้ถ่ายตอนต้นปีหรอก ผมก็ เก็บพ่น โดยภาพรวมก็คือของที่เป็น ดูต้นคลิปกัน นะขัดนิดหน่อยล้างนิดหน่อยแล้วก็พ่น เป็นสีดำ นะครับตรงไหนที่เก็บได้ผมก็เก็บไป นะ เดี๋ยวน้ำมันบินตินลงแล้วก็พ่นเก็บแบบ ลวกลวกหยาบหยาบท่านนะขัดขัดหยาบหยาบแล้วก็พ่นทับเลย ลอกไม่ใช่ปัญหานะผมไม่ได้ซีเรียสบอกแล้วแต่ขอพ่นให้มันกลืนกันให้หมด นะครับดำด้าน เฟรมที่เป็นสี ของเดิมเป็นพลาสติกแล้วก็สีเขาเสียแล้วล่ะนะครับผมก็พ่นเป็นดำด้าน เนี่ย ตัวถัง ล้อเฟรมล้อ ที่ลวดก็พ่นทับไปนะครับมันเป็นสนิมแต่ไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะ ขอบล้อทำความสะอาดแล้วก็พ่น พวกเฟรมล้อ เฟรมหลัง นะครับที่เป็นพลาสติกดำด้านเดี๋ยวพลาสติกพ่นดำด้านหมดครับ ตัวเครื่องพ่นดำด้านหมด ในส่วน body ใน ท่ออะไรต่างๆนะครับ พ่นทับเลย พ่นเสร็จเดี๋ยวก็ น้ำยาส่วนหนึ่ง นะครับ เช็ด สำหรับสีดำด้านที่พ่น ตัวที่เป็นเฟรมพลาสติก นะพ่นดำด้านแล้วแห้งดีแล้วผมก็จะเช็ดด้วย น้ำยาเพราะน้ำยาส่วนนี้เป็นน้ำยาผสมที่ประเช็ดแล้วมันจะมัน นะฮะ ก็สีดำด้าน ด้านอย่างนี้เลยนี่สีอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะเหมือนด้านหลัง พอเราเช็ดด้วยน้ำยาตัวนี้มันก็จะเป็น มันเลื่อมๆหน่อยก็โอเค นะครับเดี๋ยวสักพักมันก็จะออกเป็นสี ด้านๆของเขาอีกถูนิดหนึ่งแค่นั้นเอง เป็นเหล็กเป็นอะไรก็ได้นะฮะ ลองน้ำยานี้หน่อยมันก็จะเคลือบให้ ดูเงานิดนึง แต่ส่วนเดี๋ยวแต่ตัวเนี้ย body ใน อยู่ด้านในผมว่าไม่ไปทาอะไรเขาหรอกเพราะว่า เดี๋ยวก็ต้องครอบมิด นะครับแล้วก็เคลือบเฉพาะตัวที่ เป็น body นอก คนชอบทำมันจะสนุก นะตอนนี้ทำ body ก่อน แต่ตัวที่เป็นเฟรมอะไรนิดหน่อยเนี่ย ต้องการ เคลือบให้มันดู หลอกตานิดนึง เพื่อความถ้าจริงๆก็มันมีความสวยงามเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ เราจะบอกว่าทำแล้วไม่อยากให้มันสวยไม่ได้ สีอะทำไมไม่เอาสีดำเงา ผมไม่เน้นสีดำเงาไงฮะเพราะว่าพื้นตัวนี้เป็นสีดำแล้วขอเป็นดำด้านพอดำด้านปุ๊บเนี่ย ผมว่า ผมชอบอะแค่นั้นเองใช่ไหมส่วนที่เราต้องการให้มันดู เงาเงาหน่อยแล้วก็เช็ดเคลือบ body ที่มันอยู่ด้านในเดี๋ยวพอครอบฝาก็มองไม่เห็นนะฮะไม่มีปัญหาแต่ body นอกอ่ะต้องนิดหน่อย ใช่ไหมตรงไหนที่ มันอยู่ด้านนอกสักนิดนึง เช็ดเคลือบหน่อยๆมันก็ได้ดู หลอกตาเพื่อความสวยงาม ขัดนิดหน่อยล้างแล้วก็พ่นเลย นะ เป็นงานหยาบแต่พอเราก็ยังอยากให้ดูดีพอมันเคลือบ หน่อยมันก็จะ ดู สี เห็นไหมฮะเหมือนกับสี เรียกไงเดีย แต่มันไม่ได้เงาแบบสีดำไงมันเป็นสีดำด้านอ่ะแต่ก็จะดูมันมัน <laughs> พอดูมันๆแล้วมันก็จะดูดีอ่ะดูดีขึ้นมาหน่อย ก็ body นอกนะเราอยากจะ เคลือบไงแล้วก็น้ำยามาจัดการแล้วก็เคลือบกันไป ตัว body นอกนี่หลักๆไม่ได้มีเยอะนะมันเป็นเฟรมตัวท่อเห็นไหมฮะ ตัวท่อ ตัวของเครื่อง นี่ ตอนนี้งานเฟรมเบื้องต้น นี่คือทำลวกๆแบบลวกๆ <laughs> หยาบๆก่อน เดี๋ยวก่อนที่จะประกอบทำสีเสร็จก็ขอเคลือบอีกทีหนึ่งนะครับ เช็ดเคลือบอีกทีหนึ่ง มันก็จะเอี่ยมขึ้นอีกหน่อยนึง ตอนนี้ก็สามารถเก็บเฟรมไปเบื้องต้นก่อน ต่อไปก็เราจะไปขัด ตัวของ body นะครับขัด body นานครับ body เนี่ยขัดกว่าจะขัดกว่าจะพ่น ค่อยๆทำไปเรื่อยๆวันละนิดละหน่อยวันนี้ก็คือเก็บพวกเฟรมพวกนี้ไปเรื่อยๆ นะจากเก่าๆดูมาอีกเรื่องนึงเดี๋ยวพอทำสีเสร็จ โอ้ใส่ body เสร็จน่าเรามาดูกันว่าจะเจียมกันอันไหน นี่เอาเท่านี้ก่อน ผุดๆเลยครับงามครับงาม